ถึงกรุงเทพเลยเหรอครับแม่
ดังบ่ดังเขาเจ้าโอนเงินเข้ามาทางกรุงเทพแสนหนึ่งแต่ว่าทางทางบ้านเฮานี่ไปซอยเพิ่นร้อยหนึ่งเห็นเพิ่นเว้ามื้อวะมื้อวานมื้อก่อนนี่ล่ะเขาไปหาลางคนก็ถูกสามลางคนก็ถูกสองทั้งบนทั้งล่างฉันถามเรานะ
คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
แม่แดง ส
อืมว่างอยู่
จ้า สวัสดีแม่แดงจ้า
ครับสวัสดีครับแม่ครับ
อืมสวัสดี
FC คิดฮอด
บ่
ค่ะเลขลับคุณแม่
เลขบ่ถูกสิคิดฮอดกันบ่น้อ
คิดฮอดแล้วล่ะเลขลับคุณแม่ แม่นหลายว่าซั่น FC ว่า
ผู้ใด บ่
จ้ะของแม่นี่เขามาจักงวดละจ้า
อืมมันนั่นได้นำเขาเจ้ามาเด้ มันก็ได้ถึงมาหกงวด งวดที่เจ็ดจักสิเข้าบ่เข้าเด้อ
โอ้เจ็ดงวดแล้วเนาะงวดที่เจ็ด
อืมงวดนี้จักสิเข้าบ่เข้าบ่รู้เด้
โอ้ผู้ใดโทรมาบอกแม่
ป้าตั่ว
ป้าเนาะค่ะ เป็นเลขลับส่งมา
อืมเป็นเลขลับอืม
แม่แดงฝันดีบ่เลขสุดนี่
เมื่อคืนนี่ฝันว่าได้เหาะเด้
หืม
เหาะขึ้นสูงๆ แล้วก็ลงมาโดยปลอดภัยสำบายสำบายในความฝันเหาะขึ้นไปน่ะ
จ้าฝันดีตัวละเนาะ
อืม
แม่แดงอยู่ทางน้ำสมบ่จ้านี่
เอออยู่น้ำสมเก็บใบลอตเตอรี่มาได้เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองกับแปดหนึ่งแปดสองบ่
จ้า
ซื้อมาเมื่อวานนี่ฝันว่าได้เหาะขึ้นสูงๆ
ว้ายมันบ่เข้าแล้วบ่แม่แนวนี้
จักบ่ฮู้ <laughs> แนวบ่มีโตมีตนเนาะ
ค่ะบัดนี้มื้อนั้นเฮ็ดแม่เว้าสู่ฟังแม่ไปวัด วัดพระธุดงค์บ่หรือว่าไปไสก่อมื้อนั้น
วัดอัน เขาเอิ้นวัดอันอิหยังก็สงฆ์ๆนี่ล่ะ
จ้ะสำนักสงฆ์เนาะ
เออสำนักสงฆ์
อืมเป็นจั่งใดอั่นเลขสำนักสงฆ์นี่ก็แม่นแรงบ่แม่
เพิ่นเพิ่งปล่อยงวดว่างหันมันถูกทั้งบนทั้งล่างว่าซั่น
โอ้
แล้วเขาเจ้าก็ต้องการสร้างอยู่เดี๋ยวนี้
อ้อเพิ่นสร้างหยังแม่ตอนนี้
เดี๋ยวนี้ขึ้นเสาแล้วเหลือข้างบนกับข้างล่างพวกอย่างนี้เพิ่งจะได้เสานี่แหละไปเบิ่งมื้อนั้นน่ะ
อ๋อคันแม่ถูกงวดนี้แม่สิไปสร้างวัดนำเพิ่นบ่จ้า
ก็ว่าสิเอาไปให้เพิ่นอยู่แหล้ว ยังบ่ได้ซื้อจากบาทแค่เลขเขาเจ้าหั้นน่ะ
อืม จ้าเพิ่นให้มาหลายหางบ่แม่
มันก็มีห้าเก้าสามแล้วก็หนึ่งแปดหก
ห้าเก้าสามอันนี้เป็นชุดสามตัวเนาะ
เออ แล้วสองตัวมันก็มีห้าสาม
อืมเสียงบ่ชัดแหมแม่อั่น
หนึ่งหก สองห้าห้า
แม่ปิดโทรทัศน์ก่อนได้บ่เสียงบ่ค่อยชัดเลย
เสียงโรงเรียนเสียงโรงเรียน
บ่โอ้ บ้านใกล้โรงเรียนบ่จ้า
เออ
ว่าอยู่
ห้าเก้าสามกับอะไรนะครับแม่
ห้าเก้าสามแล้วมันก็หนึ่งแปดหกบ่
อื
หนึ่งแปดหกนะครับ
ม เลขพระ
แล้วก็อันห้าสามห้าสองสิบหกว่าซั่นเท่านั้นแหละแล้วก็กลับเอาซั่นเพิ่นว่านะจากยังบ่ได้มั่นใจที่วันที่สิบสี่เด้อค่อยเข้ามาซั่น
โอ้ เพิ่นให้มาก่อน อันนี้แม่นคือกัน
กับผู้เพิ่นให้ถือว่านึงว่าเป็นเป็นโยมนี่ล่ะ เป็นสังกะรี
โอ้ โอ้ เพิ่นก็สร้างวัดอยู่หั้นคือกันบ่จ้า
เพิ่นมาอยู่หันเพิ่นมาพักเพิ่นมาบนเพิ่นว่าสิขอจากสิบงวดให้วัดแล้วเพิ่นเหลียโตนั่นคนเทปูนเทหยังว่าซั่น
ป๊า
โอ้จะให้สิบงวดเลยบ่แม่
ด 10 งวด
เออเพิ่นสิให้สิบงวดเพิ่นบอกว่าเมื่อสิบสี่เจ้าเข้ามาเด้อซั่น
อืม
ทางกรุงเทพก็ดังเก้าแปดแปดเก้าก็ย้อนเลขเพิ่นละปล่อยไปนะ
อืม
ดังฮอดกรุงเทพว่าซั้น ป๊า
เพราะกรุงเทพก็เจ้าโอนมาให้แสนหนึงแล้วมันยังบ่พอง่ายดอกมันหลังใหญ่อยู่
ด จ้า
เบิ่งแล้วก็เด้
ครับ
จ้า
โอ้ตัวตัวนี้ดังถึงกรุงเทพเลยเหรอครับแม่
ดังบ่ดังเขาเจ้าโอนเงินเข้ามาทางกรุงเทพแสนหนึงแต่ว่าทางทางบ้านเฮานี่ไปซอยเพิ่นร้อยหนึงเห็นเพิ่นเว้ามื้อวะมื้อวานมื้อก่อนนี่ล่ะเขาไปหาเพิ่น
โอ
ที่เบิกท้รัพย์พาให้ไปเบิ่งไปเบิ่งดูกันน่ะ
จ้า เอ้า มีโชคมีลาภ
เข้าไปเบิ่งนั่นน่ะ
มีโชคมีลาภ คันอยากร่วมบุญก็จั่งโทรหาแม่แดงเนาะค่ะเนาะ
เออ
โอ้ แสดงว่าเลขเพิ่นนี่บ่ธรรมดา
เออบ่ธรรมดาแล้วแต่เพิ่นก็ขอเลขเฮาไปเสี่ยงอยู่ค่ะมันเข้าบ่เข้าสิถามเบิ่งเขาถามไผล่ะถามอยู่พอนี่ล่ะว่าซั่น
จ้า แสดงว่ารอฟันธงโค้งสุดท้ายอยู่เนาะ
เออ วันที่สิบสี่ให้เขาไปหาซั่น
อืม เป็นพระ เป็นสำนักสงฆ์เนาะจ้า อยู่ทางใดจ้า สำนักสงฆ์อยู่ไกลบ่
อยู่ทางน้ำสูงพี่ล่ะค่ะ
น้ำโสม
กี่งวดแล้วแม่ที่ท่านให้มานะครับแม่
นี่งวดที่สองว่าซั่น
งวดที่สองแต่ว่าจะให้สิบงวดใช่ไหมครับ
ว่ายังบ่มั่นใจเที่ยปล่อยให้เกินๆมาก่อนว่าซั่น
อื
จ้า
ม
แล้วเพิ่นสั่งให้ข่อยว่ามื้อวันที่สิบสี่เขาไปหาผู้เพิ่นปล่อยนะ
อืม อืม แสดงว่าวันที่ 14 รอฟันธง เลขสำนักสงฆ์
สิแม่นล่ะ
ค่ะ
สิแม่นอยู่
คัน คันแม่นเพิ่นเข้าอีกก็สิได้แหล้วเนาะ งวดที่แล้วถูก 3 ตัวหรือ 2 ตัวจ้ะแม่
ลางคนก็ถูกสามลางคนก็ถูกสองทั้งบนทั้งล่างท่านถามเรานะ
โอ้ 503 น่ะ
เออ
ป๊าด เลขสำนักสงฆ์คือแม่นแท้ ถูก 3 ตัวมันก็แล้วไวแหล้วเนาะนี่เนาะ
ท่านที่บอกเบิกทรัพย์มาเบิ่งบอกคันเลขออกของเขาเจ้านะ
อ
โอ้ อยากไปือยู่แม่
ม อยากไปอยู่เดะล่ะ ไปทำบุญ
ห้าศูนย์สามนี่
เนาะ FC เนาะ ถูกไปทำบุญเนาะ
เออ เอ
อ่า เดี๋ยวชวน FC ก่อนแม่
เขาเจ้าจักดีใจล่ะยังสิมีผู้มาสร้างอะ
จ้า แต่ว่า FC ก็โทรหาแม่หลายคนอยู่เลยเนาะ
ก็โทรมาอยู่ก็บ่ค่อยได้คุยลางเที่ยก็บ่ได้รับ
บ่แม่ยากบ่จ้า
อือสิออกไปฉีดยาอ้อยอยู่นะมันรอบสามแล้วนะ
อืม เพชรป่าอ้อยบ่จ้า
เออใส่อ้อยหญ้ามันขึ้นรกรอบสามแล้ว
แม่เป็นคนน้ำโสมแน่เนาะ
เออน้ำส้มล่ะ
จ้า เผื่อไปสิแวะเล่นน้ำเนาะ
คือ วันนี้มีทั้งเลขของป้าที่ส่งมาแล้วก็เลขสำนักสงฆ์ใช่ไหมครับแม่รวมกันเลยเนาะ
เออ เออ
แม่นี่ไปหาแต่เลขแม่นๆเด้มา
เออ
อืม
สำนักสงฆ์แดงใหม่
ครับ
ป๊าดคันได้งวดที่แล้วแฮ่งสิดังเนาะแม่เนาะสามตัวโคโล
บ่รู้แหล้วเพิ่งรู้ก็เลยเข้าไปเบิ่งเขาเจ้าต้องการสร้างถามสังกะเรียน
อืม จ้ะ
ผู้ชายผู้นั้นที่เพิ่นฝันได้หั้นน่ะ
ครับ
สิเป็นเลขฝันเราหั้นล่ะ
จ้ะ
แต่ว่าเราเก่งเติบเนาะมาอยู่งวดแรกก็ปล่อยถูกเลยเนาะ
จ้า โอ
แสดงว่าทั้งบนทั้ง้ล่างเลยเนาะแม่เนาะ
พระมาใหม่
อืม
พระมาใหม่
อ่า
ภูมิเพิ่นให้แม่น
อืม
เลาฝันบ่ค่ะแม่แดง
อันนี้ผู้นี้เป็นเป็นโยมนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นมาขอเพิ่นเห็นพ่อออกเทปูนเมื่อยอะนะ
ครับ
จ้า
เพิ่นก็เลยอยากเฮ็ดอยากสร้างช่วยก็ขอ ขอบารมีภูมิที่ว่า ขอให้ถูกเลขสิขอจัก10งวดว่าขอ
โอ้
โอ้
ภูมิเพิ่นสิให้จัก10งวดพู้นเดะเนาะจ้า
ก็สิให้แต่เพิ่นเห็นนั่นผู้หญิงนั่นผมขาวยาวๆข้อยถามว่า ผมขาวยาวๆแม่นไผผีบ่ผีแม่ชีซั้นเนาะก็สิ
ผีแม่
ผีแม่
ผีตั่วซั้นเนาะ
ชี
ชี
โอ
ป๊าดผี
ผู้หญิงผ้ มยาวๆขาวๆก็เลาว่ามาบอกว่าซั้น
เออ
ครับ
พู้นล่ะฮอดมื้อ14พู้นล่ะจั่งเขาสิให้คุยกับเลาผู้นั้นน่ะ
โอ้ แม่สิอยู่นำเพิ่นบ่จ้า วันที่14
สิเข้าไปหาตามนัดหั้นแหล้วล่ะ
อืม
บอกว่านัดไว้แล้วอย่าหนีเด้อสิเข้ามาหาอยู่เดะซั้นดอก
จ้า ฟังเสียงเพิ่นจักหน่อยเนาะแม่เนาะ
เออ
คือเพิ่นก็อยู่กับวัดเพิ่นสิรู้ดีว่าปู่แม่นบ่แม่นเนาะ ผีแม่ชีบ่จ้าแม่
เพิ่นว่าเป็นผู้หญิงผมขาวๆว่าซั้นใส่ชุดขาวว่าซั้นผมยาวยาวเลาสอนให้ฟัง
อืม โอ้ เพิ่นได้เอิ้นผีแม่ชี
อือก็สิว่าเป็นแม่ชีบ่หมู่ข้อยก็โสเหล่กันเบิ่งหั้นแหล้วบ่แม่นคน้ก็สิเป็นผีตั่วที่แรกก็นึกว่าแม่ชี
โอ
ครับ
จ้า เนาะ เอา
ก็ดีใจนำละคันเขาเจ้าจะสร้างเนาะเราก็เห็นเพิ่นเว้าซั้นน่ะ
แนวทางของแม่แดงนะครับผมครับวันนี้มีทั้งเลขของคุณป้าแล้วก็เลขอ่าพระสำนักสงฆ์หรือพระใหม่เลยนะครับเนาะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมคือแหล่งใหม่นะครับ FC ครับที่ว่าเป็นสำนักสงฆ์นะครับงวดที่แล้วก็ 503นะครับกับ 89นะครับคุณแม่ก็เล่าให้ฟังนะครับเนาะครับยังไงเดี๋ยวจะไปตามให้นะครับผมสำหรับแนวทางของแม่แดงนะครับ ครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม ครับช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บการพนันทุกชนิดนะครับอ่าคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ